สวัสดีครับผม OOfmakus ครับวันนี้วันนี้อยากทำบุญไปเจอน้องหมามาอยู่ตามข้างทางผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมหมาจะต้องไปนอนตรงสี่แยกไฟแดง แถวบ้านผม ซึ่งมันมีจำนวนเยอะมาก วันนี้ไปซื้ออาหารมาครับก็เดี๋ยวจะเอาอาหารเนี่ยไปให้ เจ้าน้องหมากันไปดูว่าจะมีตัวไหนเข้ามากินของเราไหม <laughs> โอเคไปครับ ขโมยอาหารไปให้หน่อยนะไปให้เพื่อนๆหน่อย ก็เป็นละแวกที่แบบไม่ได้ไกลจากบ้านมากนะ แต่ว่าแปลกใจว่าทำไมหมาจรจัดครับ มันไปรวมตัวอยู่คือทุกสี่แยกจะมีหมานะแล้วแต่ละแยกนะหมามากกว่าสิบตัวโคตรเยอะเลย แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ว่าตอนเย็นเนี้ยเขาจะอยู่ตามแยกไหมนะแต่ทุกที่ผมผ่านอ่ะมันก็จะเยอะ เยอะมากอ่ะ แยกนี้ไม่มีแยกนี้ไปเที่ยวไหนไม่รู้กันหมดแต่วันนี้อากาศร้อน เดี๋ยวเราดูว่าฝั่งไหนหมาเยอะจอดฝั่งนั้นดีกว่าง่ายกว่าเราเจอเป้าหมายแล้วมันอยู่ตรงนี้ นี่มันมีประมาณ สามสี่ ตัว เดี๋ยวดูว่า เจ้าตูบพวกนี้มันจะสนใจอาหารไหม เฮ้ยมีอาหารเต็มเลยอ่ะฉะนั้นเราจะให้เสริมเข้าไปแล้วกัน มาเร็ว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  อ่า
เทเป็นกองเลย
แถวนี้ก็จะมีคนเขามาวิ่งออกกำลังกายกันตอนเย็นครับแล้วก็น้องหมาก็หายไปหมด <laughs> ตอนกลางวันมานอนนี่เต็มเลยลืมว่าเรามาผิดเวลาคือมันอาศัยอยู่ตรงตามข้างถนนอย่างเงี้ยแล้วมันก็อยู่ฝั่งนู้นนะ แล้วก็เสียวรถชนมันมากเลย มาถึงอีกที่นะครับดูว่าคราวนี้มันจะมีตัวไหนมากินของเราบ้าง มาเร็วเราเจอหนึ่งตัวแล้วอ่ะ
รักนะตัว
มาเร็ว มาเร็ว
ตัวตัวเอง
เฮ้ย นาย มานี่หน่อยไม่มีตัวไหนเข้าใกล้เราเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองตั้งกล้องไว้นะ โอ้ เดอะแก๊งเยอะมาก
จะไปนู่นจะไปนู่น
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาสองตัวมากิน
มาแล้ว
เออ
มันวิ่งนะหมาต่างจังหวัดนะมันไม่กลัวรถเลยแล้วเราแม่งเสียวโคตรเสียวเลยแล้วมันอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับดูดิมาแล้ว
เอามาอีก มามาลุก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 
ดูไปว่าอยู่ตรงเนี้ยรถมัน รถมันจะชนนะเว้ย แสดงว่าต้องมีใครที่เป็นแบบ เจ้าฝูงอยู่นะตรงนี้นะ
ใส่อะสิมาเยอะ หมดแล้ว
โอ้โห
เออเราต้องมาแยก
เดอะแก๊ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแกงก็ไปละ
คือเอาอาหารมาให้รู้สึกผิดไหม ก็รู้สึกผิดนิดนึงตรงที่ว่ากลัวเขาจะโดนรถชนครับมันต้องมีสักตัวที่พลาดโดนรถชน
อันนั้นมีสอง หก
เฮ้ยตัวใหม่มา แสดงว่ามันไม่รู้จักกันสองตัวนี้ <laughs> มันเหมือนมันจะกัดกันเลย
แต่ตัวพวกนั้นแบบ
ภารกิจวันนี้ก็ถือว่า ลุล่วงนิดหน่อย เพราะว่าแก๊งเดอะหมาแก๊งใหญ่คือเขาไม่กิน แต่อาจจะได้หมาที่เขาหิวจริงๆครับที่มากิน
อาหารหมด
อาหารของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่อง OOfmakus นะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ในช่วงโควิดช่วงนี้ ใส่หน้ากากป้องกันออกกำลังกายบ้างนะครับ เรานี้สวัสดีครับ